สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวรัชนิดา
สวัสดีครับ
โพริย้ารหัส ศูนย์ห้าห้า ค่ะ
ครับและก็ผมครับนายจักรพงษ์บุญส่งครับรหัสศูนย์หกสามครับ
ค่ะ ชื่อร้านของเรานะคะ ชื่อว่าเครปนางฟ้าค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะหนึ่งนะคะก็จะเป็นเตาเครปค่ะจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นแป้งเครปค่ะ เราจะมีทั้งหมดสองลักษณะก็คือแบบหนานุ่มนะคะ แล้วก็แบบบางกรอบค่ะ แล้วก็จะมีแผ่นเครปแบบธรรมดา แล้วก็แบบเป็น charcoal ค่ะ ทั้งหนานุ่มแล้วก็บางกรอบค่ะ ต่อไปนะคะนี่จะเป็นแยมนะคะ จะมีแยมใบเตยกับแยมสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็จะมีไส้นะคะทั้งหมดแปดไส้ ไส้แรกนะคะจะเป็น อะโวคาโดค่ะ แบบนี้นะคะ สองนะคะจะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ สามนะคะจะเป็นปูอัดค่ะ สี่นะคะจะเป็นไข่ค่ะ ต่อไปเราดูถาดต่อไปค่ะ ห้านะคะเป็นเบคอนค่ะ หกนะคะเป็นกล้วยค่ะ เจ็ดเป็นกีวีนะคะ และแปดเป็นแฮมค่ะ ค่ะไส้ของเรานะคะก็จะมีแปดไส้ค่ะ ต่อไปนะคะอุปกรณ์ในการทำนะคะก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งนะคะไม้คีบสำหรับคีบไส้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ สองนะคะเป็นไม้หมุนค่ะ ใช้สำหรับหมุนแป้งเวลาทำนะคะ แล้วเราก็จะมีกรวยนะคะ เราจะใช้กระดาษสีสองสีก็คือเป็นสีฟ้าแล้วก็สีเขียวค่ะ แล้วก็จะมีขวดซอสนะคะ จะมีซอสมายองเนสค่ะ ซอสพริกค่ะ และซอสมะเขือเทศค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเมนูทางร้านนะคะ เมนูทางร้านเครปนางฟ้านะคะ มีทั้งหมดห้าเมนูค่ะ จะเป็นเมนูตามนี้กันเลยนะคะ
ครับต่อไปนะครับก็เป็นประโยชน์ของสื่อนะครับ ประโยชน์ของสื่อตรงนี้นะครับจะช่วยส่งเสริมทักษะในการคิดสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัยนะครับอายุ สี่ถึงห้า ปีครับทักษะการคิดนะครับหนึ่งก็คือทักษะความคิดรวบยอดครับคือเด็กเนี่ยสามารถบอกลักษณะของรูปทรงและส่วนประกอบของไส้เครปได้ครับสองทักษะการคิดสร้างสรรค์ตรงกับลักษณะความคิดยืดหยุ่นก็คือเด็กสามารถทำเครปได้ตามความคิดของตนเองโดยมี การดัดแปลงตามความรู้สึกจากการทำเครปในรอบแรกนั่นเองครับ ต่อมาครับสองการเชื่อมโยงความรู้สึกเดิมกับความรู้สึกใหม่ ความรู้เดิมนะครับ หนึ่ง เด็กเคยกินเครปที่พ่อแม่สั่งให้ สอง เด็กรู้จักสีของแป้งเครปเพียงสีเดียว สาม เด็กเคยเห็นและเคยกินเครปผลไม้อย่างเดียว ความรู้ใหม่นะครับที่เด็กเกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งคือเด็กได้ลองทำทำเครปด้วยตนเองและผ่านสื่อการสอน และรู้ว่าไส้ของเครปว่ามีอะไรบ้าง สอง เด็กสามารถบอกสีของเครปได้ว่ามีสีอะไรบ้าง สาม เด็กมีความรู้เรื่องผลไม้มากยิ่งขึ้น สามารถนำมาเป็นไส้เครป ได้ เด็กได้แบบสัมผัสอะไรบ้างจากสื่อตัวนี้นะครับ หนึ่ง การสัมผัส เด็กได้การสัมผัสของแป้งเครป แป้งเครปนะครับของเราจะมีสองลักษณะก็คือแบบหนานุ่มและแบบบางกรอบครับ แบบหนานุ่มเนี่ยแป้งเนี่ยจะเป็นวงกลมและมีพื้นผิวที่นุ่มครับ ต่อมาครับแป้งบางกรอบเป็นแป้งวงกลมที่มีลักษณะพื้นผิวหยาบและมีความกรอบเวลาเด็กจับเนี่ยจะมีความรู้สึก หยาบหยาบมือครับ สองครับการมองเห็นเด็กเนี่ยได้สังเกต ในขั้นตอนการทำเครปและไส้ของเครปว่ามีอะไรบ้าง และได้สังเกตป้ายเมนูและทำเมนูตามที่ที่ลูกค้าได้สั่งนั่นเองครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นของเราเนี่ยมีอยู่สองแบบครับแบบที่หนึ่งเลยนะก็คือให้เด็กเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยเป็นแม่ค้าครับแล้วก็เด็กที่เหลือเนี่ยเป็นลูกค้าครับสองนะครับให้ลูกค้าเนี่ยสั่งเครปตามเมนูนะครับที่ทางร้านเนี่ยได้ทำไว้ครับสามครับคนที่เป็นแม่ค้าเนี่ยต้องทำตามออเดอร์นะครับที่ลูกค้าสั่งครับสี่ครับให้ลูกค้าเลือกซอสที่ตัวเองเนี่ยชื่นชอบนะครับแล้วก็ที่อยากกินนะครับห้าจากนั้นให้เด็กที่เป็นแม่ค้าเนี่ยมาสลับกันเป็นแม่ค้ากับลูกค้านั่นเองครับต่อมาครับวิธีที่สองเนี่ยก็คือให้เด็กแต่ละคนเนี่ยออกแบบเครปที่ตนเองเนี่ยอยากกินแล้วก็ทำด้วยตนเองนั่นเองครับ ครับต่อไปนะครับก็จะสาธิตวิธีการ เล่นแบบที่หนึ่งให้ดูนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ค้าคะเอาแป้งหนานุ่มแยมใบเตย บวกไข่แล้วก็ปูอัดค่ะหนานุ่มเอาเป็นชาโคนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะครับ
เอาเป็นอันนี้ค่ะ นี้ค่ะ
โอเค ลูกค้าต้องการอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ ก็ไป แล้วก็ไข่นะครับ ก็ปูอัด อ่าลูกค้าใส่ซอสอะไรครับ
เอาซอสพริกค่ะ
ซอสพริกนะครับ ได้แล้วครับ
เท่าไหร่คะ
สามสิบบาทครับลูกค้า
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
พอเล่นเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นคนที่ให้เป็นลูกค้ามาสลับเป็นแม่ค้านะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการเล่นรูปแบบที่สองนะก็คือ ให้เด็กเนี่ยทำเครปตามจินตนาการนั่นเองครับ
วิธีที่สองนะคะ ก็จะทำตามจินตนาการนะคะ เอาเป็นแป้งชาโค บางกรอบ ใส่แห้ง ใส่ ไข่ กล้วย สตรอเบอรี่ เอาซอสพริกดีกว่า
ครับและนี่ก็คือรูปแบบการเล่นที่สองครับ ครับ กลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ